เห็นกันไหม ว่าวปักเป้าบังเอียดได้ไหม ขึ้นดีทุกคน
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ มีน้องคนหนึ่งนะครับผมขอเข้ามานะครับ ว่าบังเอียด ทำว่าวปักเป้าสอนทำว่าวปักเป้าหน่อย ซึ่งมันเป็นว่าวที่ทำง่ายมากเลยนะครับทุกคนซึ่งบังเอียดเข้าใจว่า FC บังเอียดน่าจะทำเป็นกันทุกคนแล้วนะครับ ในเมื่อ FC ขอมานะครับ ก็ไม่พลาดที่จะบังเอียดจะต้องทำให้ เพราะว่าบังเอียด หล่อมากโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้บังเอียดก็จะมาทำให้ตามคำสัญญา ซึ่งน้องๆขอมาทุกวันบังเอียดต้องทำให้ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูนั้น อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้บังเอียด และสำหรับคนที่ยังไม่กดติดตาม ก็อย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดติดตามให้บังเอียดด้วยนะครับผม กดแชร์นี้แล้วแต่น้องๆเลยจะกดหรือไม่กดก็แล้วแต่เลยครับเพราะว่าถึงบังเอียดสั่งไปน้องก็ไม่กด ถ้าบังเอียดกดมันก็กดนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บังเอียดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ทุยโอเคนะครับผมเดี๋ยวบังเอียดขออนุญาตตัดทางมะพร้าวก่อนเพราะว่าว่าวปักเป้ามันทำด้วยทางมะพร้าวนะครับ ใช้2ก้านก็พอนะครับผม เดี๋ยวเราไปตัดทางมะพร้าวกันเลยนะครับผม2ก้านแล้วไปทำว่าวปักเป้ากันตามเลยโอเคตอนนี้บังเอียดก็ได้ ทางมะพร้าวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวบังเอียดจะเลือก2อัน แป๊บนึงนะครับทุกคน บังเอียดขอเลือกก่อน บังเอียดคิดว่าบังเอียดก็เลือกได้มาแล้วนะครับ แต่บังเอียดเลือกมา3อันไม่รู้จะเลือกมาทำอะไร3อัน โอเค เดี๋ยวเราไปทำมาเลยตามมา โอเคทุกคนตอนนี้บังเอียดก็เตรียมอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งไม้ก้านมะพร้าว2อันนะครับ สมุดที่ไม่ใช้แล้วหรือใช้แล้วก็ได้นะครับ เอามันออกมา2แผ่นเดียวก่อน นะครับ มันออกมาแผ่นเดียวก่อน ว่าเราจะตัดตามตัวว่าว ดึงหน้ากลางมันออกมาแบบนี้ นะครับ แล้วก็พับ เดี๋ยวผมจะพับให้ดู โอเคทุกคน เอามาพับแบบนี้ ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะเนี่ยพับแบบนี้ ไม่ใช่ เนี่ยครับแบบนี้ทุกคน พับแบบนี้นะแล้วก็ตัดส่วนนี้ออกนะ ตัดส่วนนี้ออกเดี๋ยวพี่จะนี่ก่อน พับแล้วก็ตัดส่วนนี้ออกก่อน ใช้มีดตัดออกนะพี่จะไม่ใช้กรรไกรเพราะพี่ชอบใช้มีด จริงๆถ้าใครจะใช้กรรไกรก็ได้นะ แต่พี่ชอบใช้มีด เพราะพี่หล่อมากสวย พี่ว่ามันเริ่มไม่สวยพี่ต้องใช้กรรไกรช่วยเลยน้องเหอ มันขาดแหว่งๆตรงนั้น โอเคเนี่ยทีนี้พอตัดเสร็จมันก็จะได้มาเป็นแบบนี้ทุกคน เป็นตัวสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ สงสัยแสงมันเยอะไปนะตรงนั้นโอเค ทีนี้พอเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหม เราอย่าลืมไปซื้อไอ้นี้มาด้วยนะ เทปใสหรือว่าเทปไม่ใสก็ได้นะเทปข้นก็ได้นะเทปข้น ไม่ใสก็ได้ข้นก็ได้นะ เราเอากระดูกมันมาทาบลงไปในนี้นะทุกคน นี่ ซึ่งมันเห็นว่ากระดูกมัน พอดีเลยนะครับอันนี้ครับตัวนะ เอากระดูกมันมาทาบไว้ในนี้นะครับแล้วก็ติดกระดูกมันไปก่อน เดี๋ยวมันเงียจะติดให้ดู คันนะครับทุกคนมันเงียดไปเข้าป่ามาเมื่อกี้ เจ๊กเจ๊กเจ๊กทุยเงียดไปเข้าป่ามาเมื่อกี้ ไปเข้าป่ามา เพื่อไปเอาอันนี้ทุกคน ไปเอาไม้ก้านพร้าวมาทำให้น้องๆเลย ทีนี้เราก็แกะเทปนี้ออกมา ตัดเป็นสี่เหลี่ยมพอดี ใช้กรรไกรตัดนะครับทุกคน จึ๊กโอเค อันแรกติดที่หัวนะครับแล้วก็อีกอันนึงติดที่ท้าย สวยมาก โอเค แล้วก็อีกอันนึงติดที่ท้ายตัดออกมาอีกอันนึง โอ้โหยาวเกินมึงเนี่ย สวย ที่ท้ายมันนะครับทุกคน โอเค โอเคมันก็จะได้เป็นแบบนี้ นะครับติดหัวติดท้าย และทีนี้ อีกอันนึงจะยาวกว่าหางนิดหน่อยแล้วเพื่อซึ่งเราจะใช้ทำปีกมัน โค้งๆแบบนี้นะครับทุกคน ไม้มันจะอ่อนๆนะเพราะว่าบังเอียดไม่อยากจะใช้ไม้แข็งเพราะเขาบอกว่าไม้แข็งดัดง่ายไม้อ่อนดัดยากทุย โอเคเราต้องหา เดี๋ยวเราต้องดัดมันให้มันไอ้นู้นก่อน ให้มันสวยๆก่อนนะทุกคนโอเคเมื่อสวยแล้วเราก็ติดเลย แล้วเราดัดแล้วเรามาไว้เป็นแบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวบังเอียดจะติดให้ดูเดี๋ยวน้องๆก็ทำตามได้แป๊บหนึ่ง นี่ขอดูก่อน โอเค โอเคสวย แล้วก็ส่วนที่ไม่เอาเราก็ตัดทิ้งเลยนะทุกคน กรรไกรมีเราก็ใช้กรรไกรนะครับ สวย นี่เราก็ตัดอันนี้ออกมาเหมือนเดิม ตัดออกมาเป็นสี่เหลี่ยม ยาวก็ได้สั้นก็ได้แล้วแต่ถนัด แต่เงี้ยจะเอาพอดีหน่อย ทีนี้เราต้องนั่งยองนะครับทุกคนนั่งยองแล้วก็เอาตีนหรือว่าเอาเท้า เหยียบมันไว้สองข้าง โอเค น้องๆอาจจะไม่เห็นนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะให้ดู มันจะไม่สุภาพ เหยียบมันไว้สองข้าง ครับดูพี่ไปก่อนนะ ฉึก ฉึกแล้วก็ติดกาวให้มัน โอเคสวยมาก แต่ทีนี้เราก็ตัดมาอีกสองอันเพื่อติดที่ข้างๆของมันปีก ติดข้างๆของมันติดไม้หน่อย นะ โอเค ติดในอีกอันหนึ่ง ตัดออกมา ติด โอเคตอนนี้พี่ก็ได้มาแล้วทุกคน เดี๋ยวพี่จะแกะให้ดู โอ้โห มันติดเลยไปถึงพื้นเลยครับทุกคน โอเค ตอนนี้พี่ก็ได้มาแล้ว เนี่ยได้แล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน ทีนี้เราก็ได้ปีกกับกระดูกกลางมันเรียบร้อยทีนี้เราก็ใส่ปีกตรงนี้ให้มัน แล้วก็ใส่หางให้มันเรามาดูกัน เราก็ต้องดึงกระดาษออกมาอีกแผ่นนึง เวลาเราตัดได้กรรไกรนะครับตัดไปตามแนวนี้ครับมันจะได้หางยาวหน่อย เนี่ยพี่ตัดแล้ว ตัดไปตามเส้นเลยนะครับทุกคน มันจะได้ไม่เย โอเคตัดไป โอเค สี่ใช่ไหม เดี๋ยวบังจะเล่นให้ดูด้วย ว่ามันจะขึ้นจริงหรือเปล่า โอเค สี่ครึ่งหางมันปีกมันสี่เส้นบรรทัดนะแล้วก็หางมันสี่ครึ่งนะ ที่มันอยากทำนะ ไม่รู้เรากะเอาเองนะว่าจะเอาขนาดไหนนะ ไม่จำเป็นต้องเท่าของบังเอียดก็ได้นะทุกคน บังเอียดก็กะมั่วแบบนั้นแหละ แต่มันคันมากจริงๆนะเมื่อกี้ลงไปในป่า เพราะว่าหญ้ามันเพิ่งงอกตอนที่ ไอ้นิ้วมาใหม่ทุกคนฝนตกใหม่ๆ โอเค ทีนี้มันจะมาติดปีกให้น้องๆดูก่อน โอเคอันนี้หางมันและนี่ปีกมัน ทีนี้เราก็ตัดอันนี้มาเหมือนเดิมไม่ต้องใช้กาวเลยไหมของมึงเนี่ยทุกคน โอเค ติดปีกก่อนเลย ติดปีกก่อนนะครับน้องๆอย่าลืม ติดปีกก่อนเลย โอเค อะไรครับเนี่ย มันเป็นอะไรครับเนี่ย ติดเลยบังเอียด โอเคติดปีกนะครับทุกคน นี่นะครับมันจะติดปีกให้มันแล้วเห็นไหมทุกคน นี่คือปีกของมันแล้วเรามาใส่หางกัน ใส่หาง ใส่หางใส่หาง ว่าวปักเป้าอะถ้ามันเฉียวคือเราต้องใส่หางให้ยาวๆนะทุกคน ถ้าใส่หางสั้นเลยมันไม่เฉียวก็ได้นะแต่ว่าถ้าว่ามันเฉียวนะเราต้องเพิ่มหางให้มันยาวๆ โอเค โอเคโอเคนี่คืออันแรก สมมติเขาทำขายเขาก็จะทำประมาณนี้ทุกคนใส่หางแค่อันเดียว แล้วก็ให้น้องๆไปต่อกันเอาเองแต่ว่าพี่จะลองให้น้องๆดูด้วยพี่จะใส่ยาวๆหน่อย โอเค มันจะช้าสักหน่อยแต่น้องๆก็ดูไปนะ ดูไปนะครับ โอเค ลมก็มีอยู่พอเล่นได้ แต่มันอาจจะเป็นลมฝนนะครับทุกคน แต่พอได้ลองให้น้องๆดูแหละ โอเค ช่วงนี้ว่าวใหญ่ๆไม่ค่อยได้เล่นนะครับเพราะว่ามัน เสี่ยงต่อการเสียหายเพราะฝนมันตกบ่อย ฝนมันตกบ่อยช่วงนี้มันเป็นเริ่มจะเข้าหน้าฝนเลยครับบังเอียดก็จะได้จับปลากัดเต็มตัวนะครับเพราะว่าปลากัดหลังจากฝนตกมันจะก่อหวอดนะครับทุกคน แต่ว่าแรกๆมันอาจจะไม่ค่อยมีเพราะว่ามันน้ำมันแห้งไปไง นะครับ แต่ก็ต้องรอดูไปเลยนะว่าบังเอียดจะทำคลิปอะไรต่อไป จะมีคลิปลงทะเลบ้างนะเพราะว่าบังเอียดได้ซื้อเรือมาแล้วนะ มันที่ได้บอกไปในคลิปที่แล้ว โอเคบังเอียดก็ว่าประมาณนี้น่าจะอยู่แล้ว ตอนนี้ว่าบังเอียดก็มีหางแล้วก็มีปีกเรียบร้อยแล้วดูทุกคน นี่หางมันก็ประมาณนัก2 เมตรนะทุกคนบังเอียดจะไม่เอายาวเยอะ แต่มันก็น่าจะไม่เฉียวแล้วล่ะเดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับทุกคนตามมา มาถึงขั้นตอนการผูกเชือกอกนะครับหรือว่าสายซุง เอาด้ายมานะครับ เอาเส้นด้ายมา ตัดมาพอประมาณนะครับไม่ต้องยาวนะครับ และก็เจาะรู เจาะรูเราจะเจาะตรงนี้นะครับทุกคน1อัน นี่ครับทุกคนเราจะเจาะรูตรงนี้1อันแล้วก็เจาะข้างล่างนี้1อัน เดี๋ยวเรามาผูกกันเลย มันอาจจะแทงไม่เข้า สวยไม่เข้าจริงๆด้วย มันไงต้องหาอะไรที่ แข็งกว่านี้ เพราะอันนี้มันแทงไม่เข้าจริงๆลองใหม่ เข้าแล้วทุกคน นี่เราก็ยิงสายเข้าไป โอเคพี่ยิงสายมาแล้วแล้วเราต้อง เจาะอีกรูนึง มันไม่เข้าอีกแล้วทุกคน โอ้โหมัน เป็นอะไรเนี่ย มันก็แข็งเกินไป เห็นว่ามันก็แข็งเกินไปบางทีอ่ะ หาใหม่หาใหม่ มัน มา เจาะ โอเคมาแล้วได้แล้วทุกคน โอเคนี่มามัดข้างหน้านี่ก่อน มัดอันบนก่อนแล้วเราค่อยมามัดข้างล่างนะทุกคน มีมดด้วย มดคัน เวลาเรามัดอ่ะเราต้องทำหมอกให้มันด้วยนะทุกคน ทำมัดที่หัวเชือกอ่ะไม่นั้นเดี๋ยวมันจะรูด โอเค ตอนนี้ได้แล้วข้างบนแล้วเรามามัดข้างล่างกัน โอเค เจาะด้านหลังทุกคน โอ้โห เจาะเยอะไปบางอย่าง บางทีอ่ะ มันก็พังหมดดิ โอเค ได้มาแล้วทุกคน มัดเหมือนเดิม มัดหมกให้มันก่อน นี่ทุกคน ตอนนี้มันก็ได้มาแล้วนะครับเชือกอกแล้วเวลาเรามัดตรงนี้เราก็ รูดมันลงไปตรงกลางนะครับ แล้วก็ให้ยาวกว่านิดนึง เนี่ยก็จะประมาณนี้นะ จะประมาณนี้ให้มันอยู่ประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็มัด โอเค มัดไว้ โอเคประมาณนี้ ทีนี้มันก็ได้ว่าวปักเป้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคน นี่ตรงนี้จะดูว่ามันสวยแค่ไหนทุกคน โอเค นี่คือว่าวปักเป้า เดี๋ยวบังเอียดหาเหลี่ยมก่อน ไว้ทำหน้าปกให้ทุกคนเฮ้โอเค ใช้เชือกได้ในการเล่นนะครับ ไม่ยาก เดี๋ยวเราไปเล่นกัน ถ้ามีลมเยอะ โอเคทุกคนดู ดูทุกคน เป็นง่าย มันขึ้นตามบังเอียดมาเลยไหม ไป คนดู คนดูเดี๋ยวบังเอียดจะให้ดู ลูก ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมทุกคน มันขึ้นไปแล้วทุกคน เห็นไหม พี่จะวิ่งลงน้ำไหมทุกคน ขึ้นแล้วทุกคนดู ดูทุกคน ดูว่ามันขึ้นดีไหม นี่ ว่าวปักเป้าบังเอียด เห็นไหม เดี๋ยวบังเอียดจะปล่อยเชือกไปอีก โอเค ปล่อยเชือกไปอีก ดูให้มันแทงขึ้นมาก่อน ขึ้นแล้วไหมทุกคน โอ้โห ขึ้นดีจัด แก้วเดี๋ยวบังเอียดจะปล่อยเชือกไปอีกนะ มันโดนลมแล้ว เห็นแล้วไหมทุกคนดู ไม่เฉียวเลยทุกคนดู บอกแล้ว นี่ทุกคน ขดเชือก มนูว่าว ขึ้นดีมากทุกคน โดนลมแล้ว มองเห็นไหม โอ้โห แจ๋ว บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้บังเอียดร้อนมาก ร้อนหนัก แต่ว่าว่าวอาจจะดูเห็นหรือเปล่า นี่มันได้ดูว่าว นี่มันไม่รู้ว่าเห็นไหมนะ นี่ แล้วไม้บังเอียดทำได้ครับทุกคน น้องๆก็ต้องทำได้ แต่บังเอียดทำได้นะ เดี๋ยวบังเอียดจะเดินไป เดินไปแล้วพาว่าวกลับไม่ได้ บังเอียดขออนุญาตเอาว่าวลงก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปแจก FC โอเค เดี๋ยวค่อยเจอกันที่บ้าน เป็นไงล่ะ FC บังเอียด เห็นแล้วไหม ว่าวปักเป้าบังเอียดตัวนี้ ขึ้นดีไหมนะครับ น้องๆ บอกเลยว่าลองเอาไปทำตามดูกันได้นะครับ มันไม่ยากเลยนะครับ มันง่าย แล้วก็เราไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อว่าวด้วยนะครับผม สำหรับตัวนี้ก็สามารถเล่นได้สำหรับเด็กๆนะครับผม ผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะครับ ถ้าอยากเล่นนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็บังเอียดทำให้แล้วนะครับ ก็ถ้าชอบก็ให้กดไลค์ และแชร์ กดแชร์ และอย่าลืม Subscribe แล้วพบบังเอียดได้ใหม่ใน EP หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สำหรับตอนนี้บังเอียดแจกให้ FC ครับผม สวัสดีครับ